ไปเลย
เอาจีกันแล้ว
นี่เชี่ยแม่งเสื้อเหมือนกันว่ะ
เสื้อเหมือนกัน
แล้วแม่งหน้าก็เหมือนกันว่ะไอ้เชี่ย
มาดูกันว่าใครจะเก่งกว่ากัน
เล่นดีๆเด้อ
กะโหลกก็เหมือนกันเลย
ตาเนี้ยขอแก้มือสักหน่อย มา เอาจริงแล้วครับผม เอาจริงแล้วนะคะผม มาเลย มาดูกันว่า เล่นเสร็จแล้วจะได้กลับไปไหม จ้า โอ้ ปิงอีกแล้ว ปิง ปิง โอ้ เน็ตปิง
แล้วเพื่อนมึงไง
โอ้ เน็ตปิง ปิดไมค์ ปิดไมค์ ปิดไมค์แล้วก็ปิง ถ้าปิดไมค์แล้วมันหายปิงก็ดี โอ้ย ไม่เปิดไมค์ดีกว่า ลงตรงนี้ เออ เพื่อนจะลงบราซิเลียกัน ไม่เอา คนเยอะเกิน ไปลงอยู่ใกล้แถวเบอร์ 1 เบอร์ 2 ดีกว่า โอ้ ต้องอยู่บนหลังคา แคมป์ไว้บนหลังคาก่อนได้ โอ้ มีคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้แน่จริงก็ขึ้นมาบนหลังคาดิ มาจี ก็มาสิจ๊ะ ก็มาสิจ๊ะ มาทุกคน โอ้ย เออ โดนสกิล รีบเก็บปืนก่อนนะ เดี๋ยวตาย เออ ว่าเปิดมาตาแรกตายเลยนะทุกคน โอ้ ตายตั้งแต่ตาแรกเลย มา เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เราได้เกิดใหม่กันเลยละกัน คนไงเป็นงั้นไม่รู้ว่าอยู่ดีๆหมดตี้เลยอะ อู้ หมดตี้ หมดตี้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้ เปลี่ยนคนมา เดี๋ยวเราข้ามไปตาต่อไป เราจะเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายอีกรอบนะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ EP 1 นะคะ เดี๋ยวเล่นจบแล้ว เดี๋ยวไปเล่น เดี๋ยวต่อรอ EP 2 แล้วกัน